สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้แม่บัวมาเจอกันวันที่ 2 เมื่อวานมีผู้ใดดวงดีแน่บ่น้อแม่บัวพลาดไปนิดนึงแม่บัวเบิ่งเทิงเวทีว่าอีหลาบอกว่าน้ำหนักสิ60แล้วแม่บัวเพิ่นลืมว่าสิ60ก็คือ59แม่บัวก็ไปซื้อ6006เนาะ ก็เลยโดนรับประทานไปตามระเบียบนะคะ โอ้แม่บัวว่าสิไปเบิงอีหลาวันที่ 3พรุ่งนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เลื่อนเนาะพี่น้องเนาะงานเพิ่นย้ายค่ะ ย้ายด่วน ย้ายไปสนามชลบุรีนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลชลบุรีกะแวะไปเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ไกลเราก็รอต่อไปนะคะ วันนี้อยู่วัดลาดประดุกค่ะ อีหลาไปลาดวัดลาดประดุก วัดไอ แถวพระราม ไอพระราม 5บ่แถวนั้นอะ แม่บัวก็บ่แน่ใจปานใด หันละติดตามเบิ่งพี่น้อง แต่ว่า แม่นวัดลาดประดุกบ่อยู่แถวแถววัดลาดประดุกหรือยังไง นะคะ ไองานเพิ่นเคลื่อน จากมื้ออื่นสิไปวิกซีมินบุรีก็เปลี่ยนเป็น เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นในชลบุรีค่ะ ทางชลบุรี งานแรกของเปิดฤดูกาลเนาะ บ่ทันกับบ่เป็นหยังคันอยู่ใกล้อยู่ใกล้ใสเฮาก็จังไปเนาะพี่น้องเนาะ แม่บัวก็มีความปลื้มใจสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องแม่หน่อยเพิ่นก็ได้ให้มาไล่น้องอัน น้องเฉินหลง <laughs> ตะกี้เอิ้นกันเฉินหลงเนาะน้องบิวตี้ค่ะ น้องบิวตี้ น้องบิวตี้นี่เพิ่นก็สิไอ้ซอยอีหลาตั้งแต่อีมืออีหลาเข้าวงใหม่ๆเนาะแม่บัวก็ตามเบิ่งตลอด แต่ว่าตะกี้เพิ่นก็เอิ้นกันเฉินหลงบิวตี้แน่เฉินหลงแน่แล้วแต่พอการเพิ่นก็สิอันคันเวลาเอิ้นบิวตี้เพิ่นก็สิบิวตี้อยู่แต่เวลาเพิ่นอยากหยอกกันเพิ่นก็สิเอิ้นเฉินหลงเนาะ นางก็น่ารักค่ะ นางก็น่ารักช่วยยกกล่องยกอะไรให้น้องอู๋งอิ๋งตั้งแต่แรก ๆ เลยที่น้องเข้าวงมาเนาะ แล้วทีนี้ น้องก็ มาได้มาเฮ็ดกลางเต็นท์กลางหยังให้น้องอู๋งอิ๋งประจำอยู่ตลอดนะคะ ถือว่าเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจกับน้องตั้งแต่น้องยังไม่ดังเลยเนาะ ตั้งแต่น้องบ่คันดังเลย แต่ว่าแม่หน่อยเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาเนาะเพิ่นก็ให้รางวัลอยู่เรื่อยๆ ปีที่แล้วก็ได้ยินมาซื้อทองให้ ปีนี้เพิ่นก็ให้เป็นมาลัยเปิดวงเนาะพี่น้องแม่หน่อยก็เป็นคนมีน้ำใจ น้ำใจงามก็เลยส่งมาถึงอีหลาเฮา ส่งมาถึงอีหลาหน่อยอู๋งอิ๋งเฮาก็เป็นคนมีน้ำใจกับ คนรอบข้าง แล้วก็น้ำใจงาม พี่น้อง เพิ่นก็เลยได้คนทำดีคิดดีทำดี ก็ได้สิ่งที่ดีๆ กลับมานะคะ น้องน้องเฉินหลงเพิ่นก็ ดูแลพี่น้องอู๋งอิ๋ง ซอยยกกล้องยกหยังอะไรเพิ่นก็แม่หน่อยเพิ่นก็เห็นความดีเพิ่นก็น่ะแม่หน่อยเพิ่นก็น่ารัก มาให้รางวัลให้เพิ่นก็ออกคลิปหลายช่องอยู่แม่บัวก็เบิ่งแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ตั้งหลายพันเลยพี่น้อง ห้ามบ่บอกจำนวนดอกไปเบิ่งเอาเนาะช่องใดก็ได้เพิ่นก็บอกอยู่ ให้เครดิตเพิ่นให้เพิ่นไปให้ไปเบิ่งไปตามไปเบิ่งไปเชียร์เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อมื้อแลงผู้ใดบ่ได้ไปกะเข้ากลุ่มปิดนะคะ119นะคะ แม่บัวก็สินั่งไอ้เลาะเสียใจ <laughs> เสียใจอยู่อุตส่าห์นัดน้องๆใน ไอ้พี่น้องๆพี่ๆใน JO1 JO2 เนาะที่ไปอบรมนำกัน นัดเพื่อแล้วว่าสิไป นัดแล้วก็เดี๋ยวรอนัดหน้านัดถัดไปเผื่อจะมีมาใกล้ๆบ้านเราเนาะแม่บัวอยู่แถวรามอินทราเนาะ ก็สิได้ไปพบไปพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็อย่าลืมแม่บัวก็ขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่บัวผู้ติดตามถึงจะถึง14,000เอ้ยจะถึง1,400แหละพี่น้องดีใจดีใจหลายหลาย ให้ได้ถึงหลักหมื่นในเด้อค่ะเด้อให้แตะหลักหมื่นนำเพิ่นแนวอยากบอกสิมาบอกความรู้สึก หลักพันแล้วก็ดีใจแล้วสิมาบอกความรู้สึกหลักหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อย ขอบคุณแฟนคลับน้องอู๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะที่มาซอย กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้แม่บัวแน่ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า